นิทานสองภาษา เรื่องหนูชอบไข่ I Like Eggs
I hungry. โอ้ย แม่ วันนี้หนูหิวข้าวจังเลย โอเค My dear, what do you want to eat? ได้สิลูกอยากทานเมนูอะไรดีล่ะ
I want to eat egg.
อยากกินไข่ครับ
Me too. I want to eat.
หนูก็อยากกินเหมือนกัน Let's go. We go to the market. มาเดี๋ยวแม่พาไปตลาดนะ Good day. What egg do you want to buy? สวัสดีครับ รับไข่อะไรดีครับ We have chicken egg, duck egg and quail egg. และเขาเรามีไข่ไก่ ไข่เป็ด และไข่นกกระทาครับ Oh, I want to eat chicken egg. โอ้หนูอยากกินไข่ไก่ครับ
Yeah, I want to eat chicken egg too.
ใช่ใช่หนูก็อยากกินไข่ไก่เหมือนกัน โอเค so we buy ten pieces of eggs. โอเค นั้นขอไข่ไก่สิบฟองค่ะ
Mmm, so yummy.
โอ้โห อร่อยจังเลย Chicken egg, duck egg, quail egg have protein that makes our body strong and give us a lot of health benefits. ไก่ไข่ไก่เป็ด ไข่นกกระทา มีโปรตีน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง และยังมีประโยชน์ต่างๆ อีกมากมายเลยทีเดียว